จิตวิทยาคืออะไร อ้างอิงจากวิกิพีเดีย จิตวิทยาคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจ กระบวนความคิด และพฤติกรรมของมนุษย์ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น การรับรู้ อารมณ์ บุคลิกภาพ พฤติกรรม และรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ถ้าให้ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็เช่น การที่ลูกค้าต่อราคากับแม่ค้าเพื่อจะได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม การแกล้งทำตัวโง่ๆเพื่อให้คนมาด่า และมาเฉลยทีหลังว่าแค่ทดสอบสังคม หรือหลอกเพื่อนว่าเจอเงินในห้องน้ำ และจากนั้นก็ล็อกประตูแล้วก็ตูดมัน จะทำอะไรน่ะ เฮ้ย ฟังอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวสิ เดี๋ยว แต่เพื่อนๆ รู้หรือไม่ มาทำไมเนี่ย ยังไม่ถึงคิวนายเลยนะ โทษที โทษที พอดีว่าจำผิดคิวนะ งั้นไปละ แต่เพื่อนๆ รู้หรือไม่ว่าใน comic ของ Team Fortress 2 นั้น ก็มีฉากที่ใช้จิตวิทยาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนหนึ่งที่สปายโดนสไนเปอร์คลาสสิกยิงเข้าไปที่ขา และสปายก็ใช้คำพูดตัดพ้อคุยกับสไนเปอร์คลาสสิกว่า งั้นก่อนที่แกจะฆ่าฉัน แกคงจะไม่รังเกียจสินะ ถ้าฉันจะขอสูบบุหรี่สักม้วนหน่อย เพื่อถ่วงเวลาให้สไนเปอร์ของเราเข้าไปชิดตัวสไนเปอร์คลาสสิกได้ หรือนักเหลี่ยมความตายอย่างเมดิก หลังจากที่ตายจากเฮฟวี่คลาสสิก เมดิกก็ได้เจอกับลูซิเฟอร์ โดยลูซิเฟอร์บอกกับตัวเมดิกให้เซ็นสัญญาที่เคยทำกันไว้ แต่เมดิกก็ได้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญา พร้อมกับบอกกับตัวลูซิเฟอร์ไปว่า ก่อนที่นายจะได้รับวิญญาณของฉัน นายจะต้องได้รับอนุญาตจากเพื่อนของฉันทั้ง 8 คนก่อน ซึ่งแน่นอน ลูซิเฟอร์โกรธจัดที่ไม่สามารถเอาวิญญาณของเมดิกไปได้ และ top หนึ่งของผมที่ผมยกให้เป็นฉากการใช้จิตวิทยาได้โหดที่สุดใน Team Fortress 2 และฉากนั้นก็คือ
Medic is spy! Very well. Come along now, Doctor.
ก่อนจะจบคลิป ผมขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะ และถ้าคลิปนี้ไม่ถึง 1,000 ไลค์ ผมจะใช้จิตวิทยาให้โยฮันไปที่บ้านและตูดคุณ